สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show เสาร์นี้นะคะ เป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ค่ะ
อืมวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับติดตามรายการ The People Show ของเราตลอด หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะเพราะอัดแน่นไปด้วยความรู้สาระเรื่องราวต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะในช่วงของแขกรับเชิญวันนี้คุณโอ
ค่ะ
นะฮะเป็นอดีตพ่อค้าแม่ค้านะครับผมในตลาดนัดที่จังหวัดสกลนครนะครับเป็นลูกหลานชาวนา
อืม
แต่ก่อนเนี่ยรายได้เนี่ยวันหนึ่งแค่ประมาณสักสามร้อยบาทเท่านั้นเองอะ่ะ
ค่ะ
เออแต่ปัจจุบันนะครับผ่านไปเพียงแค่สองปีมีรายได้เจ็ดหลักต่อเดือน
จากการขายหอยทอด
นะฮะไม่ใช่แล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเครื่องมือเปลี่ยนอาชีพเขาเรียกว่าเป็นคู่รักออนไลน์แต่คู่รักออนไลน์นี้นี่ไม่ใช่หมายถึงแบบไปเจอคู่ไปรักกันแบบเขาเรียกอะไรนะตามโซเชียลอะไรอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสามารถทำธุรกิจออนไลน์จนประสบความสำเร็จได้วันนี้มีเคล็ดลับมาบอกกันนะครับเคล็ดลับในการประสบความสำเร็จแบบคู่รักนี้เนาะ
ค่ะและสำหรับใครที่กำลังรอฟังดวงประจำเดือนนี้นะคะว่าราศีไหนจะปังราศีไหนจะรับทรัพย์นะคะ
อืม
ติดตามได้ในรายการวันนี้นะคะกับอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะ
ครับ อืม
และสำหรับช่วงนี้ค่ะคุณเอกคะท่านผู้ชมคะอากาศกำลังดีค่ะ ผู้คนเนี่ยนะคะก็ออกไปเที่ยวรับลมหนาวกัน เขาบอกกันว่าที่ภูกระดึงนะคุณเอก
ถูกต้อง ครับ
ถึงขั้นลูกหาบเนี่ยไม่พอค่ะ นักท่องเที่ยวก็ต้องแบกสัมภาระขึ้นไปกันเองเลยนะคะ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ตอนนี้ฮิตไปกันเยอะมาก
อืม
นั่นก็คือที่ถ้ำนาคาบึงกาฬ ซึ่งล่าสุดอาจารย์คฑาของเราเนี่ยก็เพิ่งไปมาเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ใช่เห็นในเฟซบุ๊ก
อืม
ของอาจารย์อยู่นะ
ใช่ที่แบบเป็นอะไรนะกราบ
ครับ ใช่นะครับขอพรสักการะนะครับอือ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เชียงใหม่อีกค่ะ คนก็ไปกันเยอะมากนะคะ ตอนนี้แล้วก็ดอกไม้เนี่ยกำลังบานกำลังงามได้ที่เลยค่ะ คุณเป้พิธีกรของเราที่เห็นว่าเสาร์นี้ไม่มา
อืม
หนีไปเที่ยวกับครอบครัว
เขาขึ้นไปบนดอยแล้วนี่
ใช่ แล้วก็
ใช่ไหม
วันนี้เรามีภาพของคุณเป้น้องเฟย์
อันนี้ไง
มาฝากกันนี
โอ้โหนี่โอ้โหสวย
่
ภาพสวย
คุณเป้นี่บรรยายใน Facebook นะว่าตอนแรกอุ้มลูกขึ้นไปแล้วเจอกับแฟนคลับ
ใช่ อ่า
ช่องห้าเขาก็แนะนำว่าให้ทำเหมือนสะพายแล่งนะเหมือนเหมือนเหมือนแบบเหมือนแบบ
ครับ เงี้ยเหรอ
ชาวชาวเขาอะที่แบบอย่างเงี้ยแล้วเอาน้องเฟย์ใส่อะ
เออ อ่า
เออ
จะง่ายกว่า
ใช่แล้วก็ทำ
ขึ้นได้สะดวกกว่า
แล้วก็สบายกว่าอืม
โอ้ นี่นะฮะโอ้โหครอบครัวสุขสันต์น่ารักมาก
ค่ะ
นะสวัสดีไปถึงเชียงใหม่ด้วยนะจ๊ะคุณเป้ น้องเป้โอ้โหนี่ไง
นี่ไง
สบาสะพายแบบนี้เลยใช่ไหม
สะพายสะพายใช่ใช่
สะพายแล้วก็สบายเลยอ่ะ
ใช่ใช่เห็นว่าจะกลับวันนี้แล้วนะ
<laughs> เออ อ๋อแต่เชียงใหม่อากาศดีจริง
อืม ค่ะ
นะครับอากาศกำลังหนาวเลยนะ อ่านะครับนี่คือครอบครัวสุขสันต์คุณเป้ผู้ประกาศข่าวของเรานะฮะ นอกจากครอบครัวของคุณเป้แล้วครับผมนี่คุณโอคุณผู้ชมครับ เจ้าของรายการผู้จัดรายการของเราแม่นัทของเราก็ไปมาเหมือนกันนะนะโดยแม่นัทเนี่ยนะครับมีไปมอบเป็นที่พักคอยนะครับให้โรงพยาบาลเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ครับก็แน่นอนนะฮะช่วงนี้ชาวบ้านเนี่ยเขามาฉีดวัคซีนกันเยอะใช้บริการกันเยอะใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่มีที่พักคอยนะแม่นัทก็เลยไปมอบให้เลยนะครับโดยพันเอกสมศักดิ์บำรุงศิลป์บ้านลานเสียงธรรมและคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมก็มามอบทุนสร้างที่พักคอยให้แล้วก็มีทุนการศึกษาให้ด้วยนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนนะไปมอบให้กับเด็กๆที่ดอยผาส้มซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาแต่อากาศดีแบบนี้ทางคณะเนี่ยก็เลยถือโอกาสไปเที่ยวกันต่อด้วยเลยนี่แหละนี่ได้บุญแล้วก็ได้เที่ยวกันด้วยนะครับอืม
ค่ะ นี่ ค่ะ
อันนี้ก็ไปมอบที่พักคอยให้นะครับที่โรงพยาบาลเสมิงจังหวัดเชียงใหม่ นะและนอกจากนี้นะครับก็นำภาพบรรยากาศนี้คุณดูสิ
อื
ที่กิ่วแม่ปาน
ม โอ้โฮ
นำภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยเห็นไหมน้องทิพย์นะครับหนึ่งในผู้จัดรายการลูกสาวคุณแม่นัทเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปทำเบื้องหลังรายการหลายรายการเลยนะนะ
อืมค่ะ
คือกลับมาครั้งนี้น่าจะได้คอนเทนต์ท่องเที่ยวได้ให้ติดตามกันหลายคลิปเลยอันนี้เห็นไหม
อืม
เออนะครับอ่ะเดี๋ยวไปติดตามน้องทิพย์ได้เนาะที่ Tipster
ค่ะ
Tipster นี่ครับ T H I P S T E R เนี่ย
Tipster
ทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะจ๊ะอืม
อืม
อ่ะไปเชียงใหม่บรรยากาศดีขนาดนี้ ก็แน่นอนก็น่าจะมีคอนเทนต์ดีๆเนี่ยนะครับมาฝากกันเยอะๆเลยนะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครไปเที่ยวเหนือแนะนำนะครับให้ไปเที่ยวที่สวนดอกไม้ซึ่งอันนี้เป็นของชาวบ้านของชุมชนเลยนะครับสวยมาก
ค่ะ
บรรยากาศดีและที่สำคัญนี่แหละช่วยเป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับอืมเที่ยวเมืองไทยนี่แหละมีความสุขที่สุดแล้วนี่เห็นไหมสวนดอกไม้คุณดูสิ
อืม ค่ะ ใช่
โอ้โห
แต่ที่สำคัญนะคุณเอก
โอ้โหสวยมาก
ไปเที่ยวแล้วการ์ดต้องอย่าตกด้วยอย่าลืมใส่แมสนะคะ
เอออ่ะถูกใช่
อย่าลืมที่จะพ่นแอลกอฮอล์ก่อนที่จะหยิบจับหรือรับประทานอาหารด้วย
นะ นะครับและยิ่งช่วงเวลาแบบนี้ใช่ไหมครับใกล้ปีใหม่แล้วเทศกาลแห่งความสุขก็ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนเที่ยวอย่างปลอดภัยด้วยอย่างที่คุณโอบอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ